สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ปุ๊กกี้สาวไทยสะใภ้ชนบทเยอรมันนะคะ สำหรับตรงนี้นะเรา <laughs> อยากจะนำเหนือนะคะ อันนี้ก็เป็น ครั้งแรกที่เราได้มีโอกาสมานวด เป็นนวดไทยเนาะนวดไทยของ พี่คนไทยที่เขามาเปิดร้านที่นี่นะเราก็อยากจะมา บอกว่าการทำอาชีพร้านนวดนะ เป็นรายได้ที่ดี มากๆสำหรับผู้หญิงไทยนะใครที่ เรียกว่าเรียน นวดคือนวดไทย แบบดั้งเดิมคือนวดไทยจริงๆนะเราไม่มีนาบเนิบอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณก็จะสามารถ สร้างรายได้แบบ เยอะมากๆเลยนะการเปิดร้านนวดก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายนะเราก็จะต้องมีทำเลที่ดีแล้วก็ ค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกเยอะมากๆเลย แต่หนึ่งสิ่งที่มัน เรียกว่า มันดีก็คือเราได้เป็น เจ้านายของตัวเองเนาะ สำหรับร้านนวดของพี่ คนนี้ก็คือรู้จักกันเนาะเป็นเพื่อนของเพื่อนเราอีกทีนึงเนาะพี่เขา ใจดีมากๆเลยแล้วก็แกนวดดีมากเลยนะอันนี้ก็อยากจะ นำเหนอ พี่เขาเปิดร้านอยู่ที่เมืองแคชนะคะซึ่งอย่างแน่นอนเลยร้านนวดของพี่เขาก็จะ เรียกว่าถูกต้องตามกฎหมายเนาะพี่เขานวดไทยอย่างเดียวนะก็มีนวด คลายเส้นนวดน้ำมันนวดอโรมาเนาะ ครั้งก่อนเขาก็จะมีการ ทำเล็บไปด้วยนะในร้านนวดก็แล้วแต่นะก็ให้มัน ถูกต้องตามกฎหมายเนาะบางทีเราก็จะต้องแบบ คนไม่ได้มานวดตลอดเราก็มีเปิดร้าน มีการทำเล็บให้ลูกค้าด้วยเล็กๆน้อยๆเนาะระหว่างรอ และจะบอกให้ว่า ร้านนวดเนี่ยจะขาดคน มากๆเลยใน เมืองที่เราอยู่นะแต่ว่าเมืองอื่นเราไม่แน่ใจนะว่าคุณ จะขาดไหมนะแต่ว่าใครเรียน สายนี้มานะรับรองว่าคุณจะ สามารถหางานได้ ง่าย เงินดี นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ผู้หญิงไทยที่ทำให้เสียชื่อเสียงก็มีเยอะนะคะเขาไม่ได้มานวดแบบ ถูกต้องตามกฎหมายนะเขามานวดแล้วก็ ไปทำผิดกฎหมายเนาะแอบ ทำอย่างอื่นบ้างที่ มันไม่ดีนะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่ทำให้ ผู้หญิงไทยของเราเนี่ยก็ เสียหายไปด้วยนะ เพราะฉะนั้น เราต้อง เรามาต้องมาให้มันถูกต้องไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนาะการนวดที่นี่นวดธรรมดาก็จะ มีราคา แล้วแต่สถานที่นะคะแล้วแต่เมืองเนาะราคาก็ไม่เท่ากันนะ โซนไหนที่มี เรียกว่า ผู้คนเยอะแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวก็จะมีราคาที่แพงไปอีกเนาะแต่เราจะบอกว่าเรา <laughs> ก็ไม่มานวดบ่อยนะเพราะว่าแพงมาก อย่างนวดน้ำมันเนี่ย ก็ชั่วโมงหนึ่งก็จะตกอยู่ที่60อันนี้คือถูกๆนะ อยู่ที่ประมาณ60ออยนะ ก็แล้วแต่ นั่นแหละบอกราคาไม่ได้นะ แต่ต่ำๆเลยก็ถ้านวดธรรมดาเนี่ย ประมาณ40ออยนะ แล้วเขาก็จะแยกนวดเฉพาะหัวนวดเฉพาะบ่า นวดเฉพาะ ช่วงขาหรืออะไรราคาก็จะแตกต่างกันไปนะคะแต่ว่าถ้าเรา มาทำงานที่นี่นะมันก็จะ เขาก็จะให้เงินเราก็แตกต่างกันไปนะ อย่างร้านพี่สาวเนี่ย มาทำเนี่ยเขาก็จะให้ พนักงาน 50-50 แบ่งกันเนาะ แล้วแต่ว่าตกลง ใครจะ 60-40 หรือ 50-50 หรืออะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ว่าเราจะ ตกลงแล้วก็พอใจ ในการที่เราจะดีลกันหรือคุยเรื่องราคากันนะวันนี้ <laughs> มันนวดสบายมากก็เลยขออนุญาตถ่าย คลิปวิดีโอมา ให้ได้รับชมว่ามันผ่อนคลายแบบนี้ สำหรับคนที่นอนนวดอยู่นี่ก็คือปุกกี้นะ สำหรับคนที่นวดให้ก็คือพี่สาวเจ้าของร้านเนาะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่ง ถ้าเรา ไม่ได้เรียนมาแต่ว่าเรามีความมุ่งมั่นที่อยากจะ เรียนนวดนะเราก็มาเรียนที่ ต่างประเทศก็ได้เขาก็จะมีการสอนแล้วก็มีสอบใบประกาศ เราสามารถมาเปิดร้าน เองได้เลยนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่คนไทยที่นี่เปิดเยอะมาก แต่ว่าจะนวดอย่างเดียวทั้งหมดเลยหรือเปล่าเราก็ไม่การันตีที่จะสามารถบอกได้ เนาะ เพราะฉะนั้น ถ้ามันนวดอย่างเดียวมันก็ เงินก็ดีอยู่แล้วแต่ถ้านวดแล้วก็มีจุดๆๆด้วยเนี่ยเงินก็ยิ่งดีไปด้วย ถ้าไม่โดนจับ ก็ดีไปแต่ถ้าคุณโดนจับชีวิตเราก็ไม่คุ้ม เราไม่คุ้มแล้วก็สำหรับ คนไทยที่จะมาที่นี่อีกก็จะยากอีก เพราะว่าคนที่นี่ทำเสียเอาไว้มันก็จะไม่ดีนะคะ เราควรจะมาให้มันถูกต้องดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นการทำงานทุกอย่างไม่ว่าจะงานนวด งานทำความสะอาด งานเปิดร้านอาหาร งานดูแลคนแก่ หรืองานบริษัทอื่นๆทั่วไปก็เป็นงานที่ดีทั้งหมดเลยนะ ถ้าเราอยากได้เงินในต่างแดน อย่างแน่นอนค่ะ คุณต้องทำงาน ไม่ใช่ว่าเรามีแฟนแล้วเราจะมีเงินก็ไม่ถูกต้องนะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างต้องลงมือทำ อันนี้ก็เป็นคลิปหนึ่งที่อยากจะมาแชร์แล้วก็แบ่งปันเกี่ยวกับงานในต่างแดนเนาะ เพราะฉะนั้น คนที่วางแผนไว้ล่วงหน้า คนที่วางแผนก่อน คุณก็จะมีชัย แล้วคนที่รู้เยอะกว่าเพื่อน คุณก็จะเรียกว่าป้องกันตัวเองได้มากเนาะ อย่างในคลิปของช่องเราก็มีเรื่องอื่นๆที่คุณอาจจะคาดไม่ถึง ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดหรือคลิปธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไปลองฟังดูเผื่อจะเป็นประโยชน์กับคุณในการที่จะมาหางาน แต่ก่อนที่เราจะมาหางานสำหรับเรา <laughs> ไม่มีเงินเยอะเราก็ต้องหาผู้ชายก่อน หาแฟนก่อนนะคะ อันนี้คือก็ไม่ได้ทุกคนนะ ทุกคนก็ไม่อยากจะมีสามีหรอกมาทำงานเนาะ ทุกคนก็อยากจะได้เงินที่มันมีเรียกว่ารายได้เยอะกว่าในประเทศของเราเนาะ ทุกคนก็ต่างดิ้นรน อันนี้เราก็ไม่ว่ากันนะ แต่ถ้าคุณจะหาแฟน ถ้าเขาเข้าใจคุณนะ คุณก็จะสามารถแบบอยู่ได้อย่างมีความสุขนะ แฟนไม่ต้องรวย แต่ถ้าเขาไม่โกหกเรา สำหรับคลิปนี้ก็เอาบรรยากาศการนวดสบายมาฝากทุกๆท่านนะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย